พรรค Republican ในช่วงเดือนพฤศจิกายนณเวลานี้แบ่งออกเป็นขั้ว Hardliner Freedom Caucus ขั้วอนุรักษ์นิยมจัด เสร็จแล้วก็มีขั้วสายกลางที่ต้องการงบต่ออายุชั่วคราวเพื่อเลี่ยง shutdown อ๋อ พวกสายกลางเนี่ยไม่สามารถโน้มน้าวพวก hardline พวก hardline ต้องการป่วนขจัดตัดเงินช่วยเหลือยูเครนโอ้โห คุณต้องการตัดเงินช่วยเหลือยูเครน และคุณต้องการตัดงบอาหารผู้มีรายได้น้อย และคุณต้องการให้มีการบังคับใช้กฎหมายต่อผู้อพยพอย่างเคร่งครัด คุณก็เลยไม่ยอมให้รัฐบาลมีงบประมาณ จนในที่สุดวันนี้เที่ยวบินถูกยกเลิกไปเกือบ 2,000 เที่ยวบินเพราะอันนี้สุดโต่งจริงฮะ อันนี้ยอมรับ อันนี้เรียกได้ว่าเป็นกลุ่ม hardline สุดโต่งจริงคือว่าคุณกดดันให้ไม่มีงบช่วยยูเครนเสริมเข้าไปใน CR คือ CR คือ continuing resolution อย่าถามผมมากนะฮะ ผมไม่ได้เคยสนใจการเมืองสหรัฐมากสักเท่าไหร่ แต่ว่าเมืองนอกเนี่ยมันไม่ใช่พรบงบประมาณรายจ่ายหนึ่งรอบต่อปี มันเป็น CR แล้วพอเวลาผ่านไปมันก็มี CR อีกอะไรเงี้ย กี่เดือนผมไม่รู้ไม่ได้สำคัญนักหนา แต่ประเด็นก็คือว่าไอ้ continuing resolution เนี่ยมันคืองบประมาณ แล้วพอมีทีมันก็จะมี bundle หรือบวกผนวกอะไรเข้าไปเยอะแยะ ซึ่งก็เป็นความนิสัยไม่ดีของสสแต่ว่าสสเดโมแครตเขาก็อยากได้เพิ่มนู่นเพิ่มนี่เข้าไป ซึ่งเขาก็เพิ่มเรื่องซึ่งมันเป็นวาระของเขาอย่างเช่น โครงการอาหาร SNAP ให้กับผู้ซึ่งมีรายได้น้อย ส่วน Republican ต้องการตัดงบ ซึ่งเอาไว้ใช้ในการช่วยเหลือผู้อพยพ กลุ่มสายกลางและวุฒิสภาที่เดโมแครตคุมอยู่บ้างเนี่ยไม่ยอมรับข้อเรียกร้องสุดโต่งนั้น การเจรจาเลยตกลง ในรูปแบบฉบับกลางเลยยังไม่ออกมา งบประมาณก็เลยไม่ผ่านทั้งสองสภา ไม่มี continuing resolution แม้ Republican คุมสภาผู้แทนได้ แต่ความแตกแยกในสภาในพรรคเองเนี่ยทำให้มีความแตกแยกในสภาล่างเอง แล้วก็ยังขัดแย้งกับวุฒิสภาของเดโมแครตด้วย ทั้งหมดนี้ทำให้ในที่สุดมี government shutdown ก็คือว่ากลุ่ม hardline สุดโต่งของ Republican เนี่ยให้ตายเขาก็ไม่ยอมให้มีงบไปที่ยูเครน ให้ตายเขาก็ไม่ยอมให้มีงบไปช่วยผู้ซึ่งมีรายได้น้อย และให้ตายเขาก็จะบังคับให้มีการบังคับใช้กฎหมายอย่างเคร่งครัดกับผู้อพยพจะไม่มีงบช่วยเหลือพิเศษ และเมื่อ Republican สายกลางไม่เอาด้วยกับแนวนั้น ในที่สุดมันก็เลยไม่มีพระราชบัญญัติงบประมาณชั่วคราวออกมา งบประมาณสหรัฐที่เขาเรียกกันว่าเป็น CR เนี่ยนะฮะซึ่งย่อมาจาก Continuing Resolution มีหลากหลายประเภท หลากหลายประเภทก็คือว่ามันมีระยะสั้นระยะกลางแล้วก็ระยะยาว ซึ่งผมก็ไม่รู้ทำไมเขาออกแบบมาแบบนี้นะฮะ Resolution ก่อนอื่นแปลว่าญัตตินะ Continuing คือต่อเนื่องนะเป็นญัตติซึ่งมีความต่อเนื่องนะฮะหรือสร้างความต่อเนื่อง แต่ว่าถ้าแปลเป็นศัพท์เทคนิคอะภาษาไทยเขาจะเรียกงบประมาณชั่วคราว แต่ถ้าคิดง่ายๆ ก็คือว่าที่เรียกว่า continuing เพราะว่ามันเปิดโอกาสให้มีการทำงานอย่างต่อเนื่อง คราวนี้กฎหมายงบประมาณชั่วคราวที่รัฐสภาสหรัฐใช้เนี่ยมีประเภทระยะสั้นนะฮะ1-2 สัปดาห์ ระยะกลาง 1-3 เดือน แล้วก็ระยะยาว 9-12 เดือนนะเพราะฉะนั้นมี full year CR ด้วย ปัจจุบันอันเนี้ยที่คุยกันอยู่เป็น medium term CR เป็น 1-3 เดือน ก็คือเป็น 45 วัน CR อันนี้เนี่ยถ้าอนุมัติออกมาก็ใช้ถึงแค่เดือนสิ้นเดือนพฤศจิกายน มันเลยไม่น่าตื่นเต้นไงเพราะว่าเดี๋ยวก็ทะเลาะกันอีกรอบ แต่ว่ามันก็มีโอกาสในการผ่านงบประมาณซึ่งใช้ได้ยาว 6 เดือนหรือ 9 เดือน 12 เดือนหลังจากนั้นก็มี continuing resolution คืองบชั่วคราวซึ่งรัฐบาลสหรัฐได้มาและสามารถทำงานได้ต่อ มักมีอายุ 1-3 เดือน แต่ว่ามันก็มี continuing resolution ระยะยาวนะครับที่ใช้ 9 เดือนถึง 12 เดือน ประมาณนี้นะฮะ สนุกไหมฮะ ไม่ค่อยสนุกเท่าไหร่รายละเอียดการเมืองสหรัฐเนี่ยมันไม่ค่อยสนุก มันแค่รู้ไว้พอประมาณทำความเข้าใจนะฮะ มันไม่ค่อยเป็นระบบนะฮะ คือบอกว่าระบอบประธานาธิบดีมันเป็นระบบ แต่ว่ารายละเอียดของการออกกฎหมายและการผ่านงบในสภาคองเกรสเนี่ยมันค่อนข้างน่ารำคาญ บางทีมันไม่ค่อยมีเหตุมีผลอย่างเช่น มีกฎหมายผ่านเรื่องต่างๆนานาเสร็จแล้วก็มีประเด็นที่สสคนหนึ่งยัดเข้าไป แล้วก็ตามกติกาก็อนุญาตก็ยัดเข้าไป แล้วก็เอางบไปใช้ในเรื่องอะไรซึ่งไม่เกี่ยวกันเลยก็มีนะฮะมันเลยประหลาดประหลาดมันไม่ค่อยเป็นระบบ แต่ว่ามันก็ไปได้ของมันไปเรื่อยๆนะครับแต่อำนาจประธานาธิบดีมีเยอะ และเมื่อประธานาธิบดีจะเคี่ยวลากดินไม่ยอมอะไรง่ายๆ มันก็จะมีอาการของสถานการณ์ซึ่งเป็นอยู่เช่นนี้